ครับคุณหนูตกอับกับก๊วนคุณชายตอนที่ 81 ยาวๆวันนี้จะทำยาวหรือทำสั้นดีวะเอ้ยทำยาวก็ได้นี่วะ ลืมบอกเลยนะแนะนำตัวนะครับผมเป็นไทยนะครับ ชื่อเป็นไทย เรียกเป็นไทยดีพัสวุฒิฟังใหม่เป็นไทยดีพัสวุฒิอายุ30ปี30ปี ไม่ใช่ ผมหลอกครับ เอาเป็นว่าผมชอบบอกตัวเองอายุ30แล้วกัน เวลาคอมเมนต์ใน YouTube ว่ากูอายุ30นะเว้ย คำหยาบเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่าพูดตาม เอาเป็นว่าผมชื่อเป็นไทยแล้วกันไปต่อครับ ให้อ่านใช่ไหม ได้ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงสาวน้อยพวกเราจะทำให้เธอผ่อนคลายเอง อย่าเข้ามานะ อย่ามาแตะต้องตัวฉัน ทำไม หยุดนะ มันดีมันต้องเป็นเสียงผู้หญิงดิหยุดนะ น่ารังเกียจ น่าเกลียดที่สุด รัวซี รัวซี ในเมื่อฉันไม่ได้เธอก็อย่าหวังว่าจะได้ เย่ต้องไม่ยอมรับของมีตำหนิแบบเธอแน่ จะได้ตำหนิจริงหรือเปล่า ปัง โคม หลัวซี่ เย่ ฮึ คุณชายฉีเลียน พัวพัว หลัวซี่ ไม่เป็นไรแล้วนะ เสียสวะพวกนี้ฉันยกให้ หวังว่าจะไม่เห็นพวกมันอีก วางใจเถอะ ฉันจะทำให้พวกมันหายไปจากโลกนี้อย่างไร้ร่องรอยเลยแหละ อย่านะคะ คุณชายฉีเหลียนขอร้องค่ะ ขอร้องล่ะ ปล่อยพวกเราไปเถอะ คุณหนูหลี่เป็นคนสั่งให้พวกเราทำแบบนี้ ที่ฉันทำลงไปก็เพราะรักนายมาก ยกโทษให้ฉันเถอะนะ แน่นอน แน่นอน ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ประเทศนี้จะไม่มีตระกูลหลีอีกต่อไป ว่าไงนะ จบแล้ว มันจบแล้ว จบแล้ว เกมทุกอย่างแล้ว เจ็บตรงไหนไหม ไม่มี ขอบคุณ เธอกลายเป็นคนมีมารยาทแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ดูไม่เหมือนเธอเลยนะ ฉีเหลินเย่ หืม ในเมื่อนายกับ หลี่หย่าหลูคบกันอยู่ นายก็ควรจะจริงใจกับเธอสิ แค่คนเดียว ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาแน่เอานอนแบบนี้ เอาแน่เอานอนไม่ได้แบบนี้ <laughs> คุณหนูตอบกับคุณชายจบไปอีกหนึ่ง